มากำปลาท่องเที่ยว
ได้ไปดิ ครับ เป็นอาการท่องเที่ยวควนเนียง
คุณดอน
ครับพี่ครับ
น้อยอะ
ว่ามาเลยเทศกาลท่องเที่ยวที่ควนเนียงครับวันนี้คึกคักไปอยู่เด้อครับ
นี่นะ
ครับนี่ในในย่ามนี้วันนี้คึกคักแต่เพื่อน
ครับ ไรครับ
เดี๋ยวผมมาอยู่ช่วงวันเนี่ยไม่ทันเนี่ยวันนี้ครับนี่
มาแกมา
หกสิบยังพี่นี่ห้าสิบยังเจ็ดสิบยังสามโลร้อยก็ยังนี่นายยุ่น นึกว่าอยู่ในวัด
จัดว่าอลังการเลยคุณดอนเนอะ มากับ
คนมาคนลาดเลย
ไม่ว่าต่างนางลังเดี๋ยวไปเรียบปลานู่กับหมากำปลาท่องเที่ยว กี่บาทครับ ไอ้ท่องเที่ยวนะ ไอ้นี่เป็นเป็นปลาไส้ วันนี้คนตุกซาติดกับเอ้มาไรรักคนเนียง เดือบปลาเดือบปลา
เจ้าลูกลอยครับตัวนี้เจ้าลูกลอยเราได้นะ
มันอะไรเนี่ย
มันอ้นค่ะ มันอ้นค่ะมัน
กับรถเป็นนี่พอดี ถ้าผมขึ้น จากหน้าตากับป้ามาลาดปน
ช่วงนี้ ท่องเที่ยวมากกับความคุ้นนะ
ใช่ไปนี่ยามอะไรวางเนี่ย
แต่สดๆเพนี่
ดูนี่เดือนสิบสองนี่ก้นป่าก็ ต้องเที่ยวออกแล้ว
ว่าเสือกซอบเดียว
อืมป้าไม่จิ้น
ป้าไม่สิ้นมั่งมากจากลาดวันนี้อย่าถือว่าเป็นวันที่ว่าเรามาทุกวันนะ
ครับ
ช่วงขึ้นบ่ดี
ก็พอดี คนตกนักตึงกับขวาลัน ก็ตรงเดียวออกนะเนี่ยเนี่ยตีมันมัน
ช่วงนี้ดูมันเลยนะ
ครับ
เราท่องเที่ยวดูนี่มันจะปีละครั้งมากขึ้นนะ
ปีนปีนเนี่ย
ช่วงที่ประมาณอ่าเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองช่วงที่ว่าคุณนักขวาลันบ้านเราเนี่ย
ใช่ ใช่เนี่ย
ก็มีหลายเมนูนะที่ทำบ้านเราก็มีอับเกลือจวบเหนียวนะ แล้วก็แกงส้ม และต้มข้ามสด
ความสด
แต่บางคนก็พาไปคั่วเป็ดใส่เวลานี่ก็ร้อยเหมือนกัน
ได้เป็นกับต้มหวานก็ได้ทำได้ได้จริงตอดหาย
แต่วันนี้ท่านมันตุงนำเสนอเมนูวันนี้จัดเมนูแกงส้ม โลโก้กันว่านะ
ได้ครับได้
อ่าใส่โอมันกินูน้อยๆพอดีเขากัน ที่คุกดวนโปรไว้ที่ว่าทำเป็นไอ้สุ่มนังนั้น เห็นลูกพอดีอยู่
ตัดสนาจร เล่นเปลี่ยนแต่เล่นมันแยกกันเดิน เล่นในนัว
ดูได้ยังไงนี่
เอาตาตา
คนมาคนมา เปียกเม็ดนะ เลยครับ
จุบไว้หรือไม่อ่ะ
นี่นี่
เล่นเลยอ่ะ
วันนี้กลัวชื่นจังนะ
โอ้เปียก
จิ้มเครื่องแปลว่านะ
เอาเลยพี่เน่ จิ้มตา
พอดีแม่คุณก็เปียก คิดมาในบ้านก้อย
นี่จิ้มเครื่อง มักตรงเดียวไปนี้เลยเหรอ เนี่ย
ก็ใส่เกลือใส่กิมิน
จิ้มกับ
แล้วก็ก็เทียมนะ
หัวเทียมตามจริง เหี่ยวเก็บมาเก็บหน่อยก็แล้วแต่
ใครที่ชอบอ่าไอ้แป้งหวานนะ
นั่นไง
ชอบ เครื่องชูรสก็ใส่ไปได้ แต่เราไม่ปักใส่ก็ได้นะ
นั่นไง
เราปลามันมีความสดมีความมันอยู่แล้ว
น่าเข้มจังเลย แลบ แลบของย้ำดินี่
ไม่เติมเนี่ย
อืม
นี่ถ้าว่าถอดไปเม็ดก็ใช้ตู้เย็นก็ได้นะ
ได้ดิ ยิงข้าวเครื่องดีเลยแต่แต่ได้ตู้เย็นเรามักไปเลย
ครับ มักไว้เลยต่อต่อเจ้าได้ต่อเรือก็ได้ครับ
อู้ได้ได้เดือนอยู่ปีนี้นี่มักไปนี้
ก็ขั้นก็ได้แล้วปลาก็ได้มาจากลาดกวนเนียง ขี้นูซื้อแล้ว
อย่างเล่าไม่เดือดที่
พร้อมแล้วนะวันตุดิบนะ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
เอาเออรับ
มา เอาต้มเข้ากันบ้าง ไปเย่ตัวเดี๋ยว
ครับ
อืม
วันนี้เราใจเข้ากันทำเป็นส้มนะ
ว่าไง
ถึงเสร็จแล้วพอเราต้มสักผักกับเดี๋ยวเอามาโขลกกับเพื่อเย่ให้มันออกส้มมาเลยครับ
โคลกเหรอวะ
โขลกกับโขลกก็อะไรก็ว่าโขลกโขลกส้มโขลกส้ม
ไอ้ยะ วันบานจัง อืม ปรุงอะไรไปเนี่ย
พอ
แล้ว
เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ปอน้ำปรุงนี่ถึงเรา
พอโลก็ขั้นเราเย่ได้ก็
เราเย่ต้ม
ได้ปลอกหลายเคยในเนี่ย
โอ้โค้งก็วายมาเล็กนู้โบราณโบราณตรงนี้ ต้องนุ่มแต่เล็กเนาะ ตั้มมา ตัวเย่แตกถึงกับ
ไอ้นักเรียนมาส่งเราบ้านดอนเปีย
เอาแต่น้ำมันนี้ อืม
บางคนก็ก็ใจ อ่าเป็นพักนะ
ครับ
ใจเป็นพักก็ได้กับแต่วันนี้เอาแต่น้ำมันในในบ้านเล็กอยู่กับใครอ่ะ
ปีประทิตกับ
ไหนอ่ะ
ลูกโผมาเลย
เอาถึงมาเร็ว
ว่าข้องคว้างมาลาว
โอ้ยมาเงียบจัง
ที่เย็นเนาะ
โอ้
ว่ายน้ำน้ำจมมาแล้วตาเนาะ
จมเม็ดนะ
ครับ
ผมว่าอายุไหนแล้ว
อยู่ในบ้าน
ไอ้ยะมีของควักกันลาว
ครับ ทิ้งไว้
อ้าวเปียกมาแล้ว
มัน
ว่าปลาตรงเดียวเดี๋ยวนี้ละ
มัน
กวนเหมือนหน้าจานเลย กาวไม่ตึงอยู่เลย
แล้วผีประสิทธิ์ได้ดักไส้ดักได้บ้างไหม
ดักแต่ว่าไม้ปลาอย่างไม่ได้
ไม่นะ
ครับ หมด
ถึงพลำพลำได้บ้างไหมพลำ
ไม้ ลอยกัดก็ไม่โตกับ
นี่นี่ทอมเดี๋ยวไล่ไปเลยนะ
เดี๋ยวบ้านเราผมใกล้มาไปแล้ว
อืม น่าเปรี้ยวดีจังหมดดิ
ครับพอลงส้มแล้ว
นี่ทีนี้ก็ เธอกินนู้นเลยครับ
ครับเพราะขี้นู้นี่มันจะเปื่อยชานะ
มันเปื่อยเจ็บปกติเขาเขาต้มก่อนเดี๋ยวเราต้มในตัวเลยเราเราใช้อ่าต้มมาในตัวเดี๋ยวพอขี้นู้เปื่อยกันเราใช้ปลาได้เกลือเลยนะกินน้ำได้
เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้เป็ด
ได้เองโคจะเย็น
เครื่องไปเนี้ย กีนู้น้ำตาเปื่อยแล้ว อืม เราต้มกีนู้ก่อน แต่ใส่ปอมปลาถึงปลาเปื่อยแต่ก่อนกีนู้ ไม่ทุกอาย
มัน
ไอ้เค็นนะ
อืมถึงเครื่องร้อยนะ
เครื่องร้อยอย่าง วัดน้ำมึงเว้นลงไปนักเว้นเออตัดเปรี้ยวตัดเค็มแกงปรุงแล้วลูกเออปลาตา
ได้ได้
นี่ได้ตีแล้วนี่
ครับ ปีก็ทำตายเนื้อจะเหลือปลานี้
อย่าเนาะ
หอมเลยหอมเลย
นี่บอกปลาลงกับ ปลาลงกับ
แกน
ปรุงตักพี่ก็ได้ครับ
มัน
ตรงเตียวนี่ปรุงนั่นไม่ได้
กับ มันมันเละเม็ดเลยนะ
นั่นไงอืม
อืมพอดีตาเลยแล้วนี่นะ
เล่นอนเลี้ยงอ่ะนะ
เดี๋ยวจ้ะ
ครับ นี่หมัดจ้าตัตนาโจรไปนี้
น่านะ อืม
นอนถอดกาย อืมเลี้ยงไล่เลี้ยงจะรับกับกีนูอืม
แค่ไหมพี่น้อง นี่ทุกเรื่องเจ้าเลยนี่
อืม
ตั้งโม่แล้วกินข้าวเดี๋ยว
ลองชิมนะ
ค่อยๆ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 นะค่อยๆนะโอ้
โอ้ร้อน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 
นี่ตาเต้า
ชิมก็เลยกินหนูจริงกันนะ
ตุบๆเลย
อืม
เปรี้ยวเค็มหวาน แล้วก็มันปลาตรงเตียว
แต่ว่าเพิ่มความหอมของ
แต่มันยังไม่พอปีนี้ มันคัดความจี๊ดความหอมเลย อืมส้มตีด
โอ้
วับ
ส้มตีนมันหอมจริงนะ
ครับหอม อืมทีนี้แหละ
อืม หอมออกจอเลยหยาด
ทีนี้แหละทีนี้แหละ เดี๋ยวตึ้งเครื่องไปเนี่ยฉัน
สีสันจุลประทานกับเลยครับ
ว้าว
มา
เนี่ยนอน
เต็มจอเลยครับ
เด็กเกยกันอยู่นะ เอาพี่ดวงมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ย
ปลอมชิมปลอมชิมปลอมชิม
อ๋อ
ต่างตัวนี่ปั้นขึ้นแบบนี้
ตามด้วยเมนู
ตอดต้องเตียว ตอดกี่มิลอะไรจ้ะ
กับอีมักเกลือได้มักอีมินได้นะแล้วแล้วแต่ชอบครับ
จุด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 
เดี๋ยวตอนเดียวนะ
อืม
นี่ทอดว่าเจี๊ยนเนี่ย
เจียนกับเพราะว่าใจมันนิดนึง
นั่นยิ้มเหรอ
เราก็กินข้าวก็กิน
ตามกันด้วยเมนูปลาท่องเที่ยว
ตำบลเราเล่นขึ้นยากแล้ว
ทอดเอาลงแล้วนี่ ปลอมเสื้อกับ
ว่ามีปลาทอดไปนี่
ฮะ
ตัวเอียดเราเลือกทอดเดี๋ยวตัวนี้ตัวมันมันเราแกงส้ม เปล่ากีมินได้เกลือน้อย
ซึ่งนี่กินกับข้าวร้อนๆนะ
ครับ
แกงส้มปลาท่องเที่ยวทอดเต็มร้อยเร่งจัด
อืม
อืม อ๋อ
มันเล่นเร็ว
คือถ้าตัวในกรอบกรอบเล่นกับเราไปเนี้ย
มัน
ของเดียวนี่
เอาบนเนี้ย
มันไหม บนเนี้ย
ดำบนเนี้ย
ทำกินทำกินมาบนนี้เอาอย่างช่วย
บอกข้าได้
ตัวก็ตายอีกอย่าง
ไข่มีอร่อย อืม อะไรแดงโก้เอ๊ะ สั่งเปรี้ยวสั่งหวานสั่งเค็มตั้งเป็ดน้อยๆเราดู ตั้งไอ้นี่มันกับข้าวดูมัน ดูนี่ตรงเตียว
พอดีนะกับข้าวก็ร่อยไอ้ ก้นๆมันนี่นะมันข้าวไอ้นี่นี่
มันอะไร
ครับ ไม่ไหวสีข้าวสีแดงสีอะไรกับมันข้าวไป
มันได้เป้เหมือนกันแหละ
อืม อร่อยคนกินเลยต้องมากินเหล้าต้องต้องตามมากินเลยรสชาติดีจริง
มัน แหล่เก่งสมรันนู่นล่ะเดี๋ยวว่ารู้จัง
นั่นไง
ดูมันเหมือนนักวัน
ในบ้านถึงมาแล้ว
อ๋อ
ถึงเลยเลยเราจิ้มกันเนอะ
อืมกินกันแล้ว
เอ้
เอาเวิร์เลยนะ
เติมเติมเติมเลยลุยเลย
ลุยเลย
ไม่ต้องลุยเลย
ลุยเลยครับ
อ๋อ
ออกมาเกมลาบก่อนรักกันเลย
อืม
เดี๋ยวกิโลนี้
อืม ดูเลยเวลาก็ดู
ได้ไหมแบบนี้
ไป
กินแบบ
กับ
อืม
ปักก็
ตบท้ายด้วย ไอ้นี่ อืมอืม
เติมเรายิบลงเราคืนนี้เราสึกว่าคนตกกลางคืนเหล่ากันนี่
ครับ
เหมือนเวลา
อืม
มันอะไรเนาะ
กลางคืนเหล่ากันนี่
ว่าตัดยางที่ทุนลา
ไม่อยู่เล่น
ร้านไม่อยู่เริ่ม
พอย่ามนี่กระเทียว ปีละครั้งความกรอบแต่ก็ความมันอยู่ในนี้หมดเลยครับ ท่องเที่ยวเลยปักล่อ
กรอบจริงเรื่องกรุบกรุบเลย
ตัวก็บอกมันนะ
หล่นๆอย่างนี้ครับ
บับจ้ะ
ทอด ขี้มินครับ
แต่ตอนตอนที่มันร้อยว่าเปื่อน
เดี๋ยวเราลาดตามช่องร้านนะ
น่
ครับ
ครับผม
เพราะว่าโอเคนะ เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปพบกับอ่าเรื่อง เมนูหนักท่วมน้องร้านนะเพื่อว่าเอ็นคนตกนักดู
ครับ
ได้ไปหาปลาดักใส่กันเรา
ครับ
ต้องไปอย่างไร
เราเรายังไม่เราว่าไปก่อน
ก็ไปหาก่อนนะคน
ครับ ระวังเดี๋ยวอุดรทำงานอยู่
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ
ร้อยจริงนู้ร้อยจริง
น้อยมาน้อยนี่ตีเอ็มแน่นไปแล้ว
เรากินช้าถึงห้าโล
ไม่ไปแน่
นะ
โอ้ ย้ำไม่พอเทปเซอร์อะไรกันปะเนี่ย